คุณอารันนี่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้
ใช่ค่ะ
แต่ก็เป็นคนที่รู้จักผลิตภัณฑ์ของบิม
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจในเรื่องของภูมิแพ้
ก็ ตั้งใจด้วยตั้งใจด้วยตั้งใจด้วยใช่ค่ะ
ตั้งใจด้วยนะฮะไหนเล่าอาการให้ฟังหน่อยครับเป็นภูมิแพ้ยังไงครับ
ก็ดารันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะคะตั้งแต่รู้สึกว่าม.3จะขึ้นม.4จะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยจะมีอาการก็คือจามนะคะปกติเราจามเจอฝุ่นเจออะไรจะจาม2-3ครั้งใช่ไหมคะแต่อย่างดารันเนี่ยจะจามทีแบบว่า10
ครับ อืม
ถึง 20ครั้งต่อกันอะ ฮัดช่วยฮัดช่วยฮัดช่วยอย่างเงี้ยค่ะต่อกันจนแบบแสบคอขึ้นจมูก
โอ้เป็นเม็ดเล่เลยเหรอฮะ
<laughs> เป็นทำนอง
นั่นหมายถึงว่าแพ้ปกติธรรมดา
อ๋ออาการอย่างนี้คือเวลาเจออากาศเปลี่ยนนะคะฝุ่น
ครับ อือฮึ
นะคะที่เห็นชัดๆบางทีร้อนร้อนมากก็จะจามติดต่อกันหนาวมากก็จะจามเจอฝุ่นก็จะจามอย่างเงี้ยค่ะจะจามติดกันอย่างนี้แล้วพอจามมากๆนะมันจะขึ้นตาค่ะอาจารย์แล้วก็ตาก็จะบวมถ้ากลางคืนเนี่ยนอนตื่นเช้ามานะคะลืมตาไม่ได้เลย
อืม อือฮึ อ๋อ เหมือนคนร้องไห้ทั้งคืนอย่างนั้นใช่ไหมฮะอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ขออนุญาตขี้ตานะคะติดเต็มเลยแบบลืมตาไม่ได้เรียกพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยตาบอดอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ ตาแฉะเลยเออเออเออ
ค่ะประมาณนั้นเลย
อือฮะ
อือหือเป็นค่อนข้างที่จะหนักมาก
ไปหาหมอไหมฮะว่าเป็นภูมิแพ้อะไร
ก็ไปหาหมอค่ะก็หมอตอนนั้นยัง เด็กอยู่อะค่ะแล้วทีนี้หมอก็ให้ยาส่วนมากก็เป็นยาภูมิแพ้
ยาแก้แพ้
ทานจนแบบเป็นไตเลยค่ะ เป็นเยอะมากหมอบอกว่าให้ทานตอนแรกคือให้ทานเม็ดเดียววันหนึ่งเม็ดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ดารันเป็นเยอะก็คือหลบกินพอเป็นก็จะทานเช้าเที่ยงเย็นครั้งละเม็ดเลยอย่างนั้นนะคะ
ครับ อืม โอ้โห
แล้วพอมีอาการก็จะหยิบมากินเหมือนลูกอมเลยอะค่ะคือไม่รู้ว่ามันอันตรายหรือไม่อันตรายแต่พอเรารู้ว่าเราเป็นเราก็จะทาน
มันอันตรายสิครับเขาถึงเรียกยานะฮะ
ยิ่ง <laughs> ค่ะแล้วพอยิ่งเข้ามาในดารันเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะพอเข้ามาในกรุงเทพช่วงแรกอาจารย์เป็นหนักกว่าเก่าอีก
ครับ
เป็นหนักกว่าเก่าแล้วพอสักระยะหนึ่งก็คือก็จากที่ให้หมอไปหาหมอหมอจะจัดยาให้ใช่ไหมคะก็คือรู้แล้วไปซื้อเอง
อืม ครับ
ก็จะมีแบบง่วงแบบไม่ง่วงอะไรเงี้ยค่ะก็จะซื้อเองเริ่มเชี่ยวชาญเริ่มจะมีว่าไม่ต้องถามแล้ว
อ๋อ อ๋อเริ่มเชี่ยวชาญขึ้น นะฮะ ซึ่งเป็น หนทางที่ผิด
ก็คือเรารู้ว่าพอเรากินแล้วอาการดีขึ้นก็คือทานโดยที่แบบว่า
นะฮะ ครับ
ก็คือไม่รู้ว่ามีอันตรายหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ทราบนะคะแล้วพออยู่กรุงเทพไปสักระยะหนึ่งเริ่มจะชินแล้วทีนี้เปลี่ยนใหม่พอวันไหนเหมือนกับปิดเทอมทีกลับต่างจังหวัด ภูมิแพ้หนักขึ้นกว่าเก่าแต่พอเข้ามาพอเจอหมอชิดนะคะอาการหายเลย
อืม เอ๊ะเขามีแต่ว่าออกไปข้างนอกหายอันนี้กลับเข้ามาในเมืองหายนะ
ภูมิแพ้ ใช่แปลกมากอาจารย์ตอนแรกพออยู่ต่างจังหวัดไม่ทราบคือพอเข้ามาในกรุงเทพเข้าเขตกรุงเทพหายเลย
ติดกลิ่นหมอชิดเหรอฮะ ตอนนี้เขาเรียกว่าอาการหลงแสงสีนะฮะ
แปลกมาก จริงๆค่ะพอคือนั่งรถทัวร์กลับต่างจังหวัดอาจารย์เจอลงบ้านปุ๊บจามแล้วพี่สาวพาไปโรงพยาบาลเลยนะแบบรุนแรงมากพี่ก็เลยบอกไม่ต้องไปหาหมอหรอก ตีตั๋วกลับกรุงเทพเลย <laughs> พอเข้ากรุงเทพเข้าเขตหายเลยค่ะอาจารย์ใช่หายเลยนะคะก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นแบบนี้
เออถูกกว่าค่าหมออีกใช่ไหมฮะ อาการนี้มันเป็นยังไงฮะอาจารย์ครับ
ก็มันเกิดความคุ้นเคยอะนะคะ คือคนเราถ้าคุ้นเคยอะไรแล้ว
อืม
ถ้าเราไม่แพ้
ครับ
คือหมายความว่าอย่างคุณดารันเข้ามาครั้งแรกในกรุงเทพแพ้ใช่ไหมฮะ
แพ้ค่ะ
ซึ่ง จากข้างนอกเข้ามาข้างในมาเจอมลภาวะจากควันรถยนต์อะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ก็แพ้อย่างหนักหน่วง แต่ว่าอยู่ไปอยู่ไปร่างกายมันเกิดความเคยชินไงฮะ เราก็จะปรับตัวเราเอง อันนี้เป็นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนั่นแหละพยายามปรับตัวเองให้เคยชินกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
ทีนี้พอกลับไปบ้านนอกอีกทีหนึ่ง
ก็เป็นหนัก
ไปเจอลมแรงๆที่ไม่เคยเจอในกรุงเทพอะไรอย่างนี้
ไม่ชินละ
มันก็เลยแพ้ขึ้นมาใหม่คือปรับตัวไม่ทันนะคะ
จนก็บอกว่าชอบอากาศเสียอากาศดีไม่ชอบพออากาศเสียนี่คือหายไม่เป็นภูมิแพ้เลยแต่พอกลับ้ไปอากาศดีๆแบบ
ครับ โอ
อากาศบรรยากาศบริสุทธิ์อะไรเงี้ยก็จะมีอาการกำเริบขึ้นมาแล้วจะเป็นหนัก
เริ่มชอบอยู่ในที่ที่มีมลพิษ
ใช่
นี่แปลกคนนะเนี่ย
ฝุ่นอะไรเงี้ยชอบแต่จะแปลกตรงที่ว่าพอเหมือนสักระยะหนึ่งพอเจออากาศแบบนี้นานๆมันก็จะชินพอชินไปเจอใหม่มันก็จะเป็นขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย
คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ร่างกายไม่สามารถปรับตัวได้นะครับไม่ใช่ว่าชอบดีหรือไม่ดีหรอกนะสุดท้ายแล้วก็คือคุณหมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้ก็ให้ทานยา
เป็น
แล้ว ผมว่าทานยามันก็คงต้องทานยาตลอดชีวิต
ก็ทานยาตลอดพอมีอาการก็คือทานตลอดถ้าไม่มีอาการก็ไม่ทานแต่ตั้งแต่เป็นมาก็คือไม่มีหยุดเลย
อืม อืมฮึ
พอรู้ปุ๊บเป็นปุ๊บมันทำงานไม่ได้เลยค่ะอยู่กับเพื่อนเนี่ยแบบน้ำมูกใสๆตื่นเช้ามาเนี่ยจะจมูกนี่คือตรงเนี้ยแดงหมดเลยแบบ
เออ เออเพราะว่าคอยซับคอย
น้ำมูกใสๆจามๆใช่ค่ะแบบไหลใสๆนะคะเหมือนน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นน้ำมูกอะไรประมาณนั้น
อืม ครับ คือผมว่าลำบากเหมือนกันนะใช้ชีวิต
นะคะ ใช่ค่ะแล้วแบบมันมีผลกระทบด้วยมีความรู้สึกว่าโทรมด้วยนะคะโทรมมากแล้วแบบแก่ใต้ตานะคะเป็นริ้วเลยนะคะแล้วก็จะดำๆเป็นเนี่ยค่ะดำๆแล้วขยี้นะคะพอคันแล้วจะขยี้
อืม
จามแล้วจะคันตาขยี้ขยี้จนแบบใต้ตานี่ยุ่ยหมดเลยนะคะ
อืมอืม
ยุ่ยเลยแบบดูไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะขนาดตอนเรียนมหาลัยปีหนึ่งนี่ดูแก่มาก
อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โห
โอ้โหแบบรับไม่ได้
เห็นภาพมากเลยนะฮะ พูดซะจนแบบว่า ได้อารมณ์มากเลยนะเออ
ใช่ <laughs> แล้วผู้หญิงอะคะก็ชอบแบบโอ้มันแก่นะคะก็ไม่อยากแก่อะไรเงี้ยแต่พอยิ่งกลางคืนนะคะมันจะคันตาอาจารย์เราไม่รู้ตัว
ทำไมจะแก่ตอนกลางคืนเหรอฮะ
มันเพราะใช่ค่ะเพราะว่ากลางคืนไม่รู้ตัวแล้วขยี้ตาอาจารย์ เคยขยี้ตาแบบหนังตาถลนนะคะอาจารย์เคยเห็นไหมหนังตาถลนออกถลนออกมาเลยขนาดนั้นขยี้จนมันไงคะเราก็ไม่รู้ไงขยี้ไปมันก็มันอย่างเงี้ยค่ะก็ขยี้ไปเรื่อยพอเช้ามาใต้ตานี่ช้ำเป็นหมีแพนด้าเลยแล้วก็
อืม
ถุงนี่แบบ ย่นเลยอะค่ะอาจารย์แบบโอ้โห
จริงๆแล้วติดช่วงๆหลินหุ้ยใช่ไหม กำลังอินเทรนด์แพนด้าเลยว่ะ
<laughs> ตอนนั้นยังไม่มา ค่ะ
เอาก็สุดท้ายก็คือคุณหมอก็บอกว่าก็จะต้องแก้วิธีนี้
ค่ะ ก็ทาน
การใช้ชีวิตก็ลำบากไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะใช่ ค่ะ
แล้วมาเริ่มรู้จักกับบิมแล้วคิดได้ไงว่าบิมจะช่วย
ก็ที่บ้านคือเหมือนกับจะเป็นทั้งบ้านเลยพี่ชายก็คือมีน้องมีลูกเป็นหลานหนุนนะคะเป็นหลานดาราแล้วนี่เขาก็เป็นภูมิแพ้อาจารย์ก็ดูรายการบิมเนี่ยแหละค่ะแล้วพี่สะใภ้ก็เลยสั่งจากบิมไปให้หลานทานแล้วพี่สะใภ้ก็บอกเนี่ยหลานเขาตื่นมาตอนเช้าก็จะมีน้ำมูกเหมือนกันวันนั้นก็ให้ทานไปแก้วเหมือนแก้วเป๊กอะค่ะให้ทานนี้เลยน้ำมูกหายเลย
ครับ อืม เอาไปละลายน้ำ
อ๋อเป็นน้ำมังคุดเป็นแบบน้ำมันจะมีแบบแคปซูลกับแบบน้ำหลานคือยังเด็กๆอยู่ประมาณ2
อ๋อน้ำมังคุดอ๋ออ๋อ อ่าฮะ ครับ
ขวบ3 ขวบเองค่ะก็ทานเป็นแก้วอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกตื่นเช้ามาเนี่ยน้ำมูกแห้งเลย
อืม
แล้วแม่ก็ดีใจว่าเจอตอนเช้าลูกก็จะไม่สบายน้ำมูกไหลอะไรตลอดเวลาพอได้ทานปุ๊บก็ดีแล้วเพลินดารันก็เป็นพี่สะใภ้ก็เลยบอกว่าเนี่ยลองทานดูไหม
เริ่มจากอะไรครับน้ำมังคุดก่อน
ก็ตอนแรกทานน้ำมังคุดตอนแรกไม่ชอบเลยมันแย่ๆยังไงก็ไม่ทราบแต่พอทานต่อไปต่อไปอร่อย
อืม อืม
ใช่ค่ะแต่ก็เปลี่ยนมาพอได้รู้ว่ามันมีแบบแคปซูลก็เปลี่ยนมาทานแคปซูล
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนถึงรู้ว่ามันได้ผลกับตัวเอง
ทาน7 วันโยนทิ้งเลย <laughs> เป็นหนักกว่าเก่าอีกค่ะอาจารย์ จังจำจากที่อาการแบบว่าคือก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์นะคะดังนั้นก็สรรหาใครบอกว่าอะไรดีก็ทานอย่างเงี้ยค่ะก็ทานก็ดีแต่พอสักระยะหนึ่งเหมือนกับมันอิ่มหรือเปล่าก็ไม่ทราบอาการภูมิแพ้ก็เป็นกลับมาอีก
อืมอืม ดื้อยาอย่างนั้นเออมาดื้อยา
ดื้อประมาณนั้นก็คือทานมาหลายอย่างมาก
อ่าฮะ
ก็เลยมาเจอของอาจารย์เนี่ยค่ะก็ได้ทานตัวบิมนะคะ7 วัน5 วัน7 วันแรกอาการที่เราไม่ค่อยเป็นมานานแล้วอย่างจามติดต่อกัน20-30 ครั้งเนี่ยคือไม่ค่อยเป็นแล้วนอกจากว่าไปเจอฝุ่นเยอะๆอากาศจะเปลี่ยนฝนจะตกเริ่มจะตกเราจะมีอาการแล้วอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยเป็นแล้วแต่พอหลังจากทานบิมเป็นมาเหมือนเดิมประมาณ5-7
อ่าอ่า
วันเป็นหนักมาก
เพราะอะไรครับอาจารย์
คงต้องถามว่าดารันว่า ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ครั้งแรกใช้น้ำมังคุด
ค่ะ น้ำมังคุด
ทานน้ำมังคุด
แล้วก็สูตรบิมครับ
ค่ะ
แล้วอาการก็ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วพอดีขึ้นแล้วเปลี่ยน
เป็นแคปซูล
เห็นไหมโอเคอธิบายได้
ค่ะ
อธิบายได้คือ จากการทดสอบ กับอาสาสมัคร ที่ใช้น้ำมังคุดวันละ1ซองคือ300 ml นะครับ
ค่ะ
ที่ห้องปฏิบัติการของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์
ค่ะ
ของอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.วัชระกสิณฤกษ์นะครับ ซึ่งท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นแห่งชาติ
ครับ
รับรางวัลดีเด่นทางภูมิคุ้มกันวิทยามา3 ปีซ้อน ก็พบว่า อาสาสมัคร จะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวซึ่งเรียกว่า TH1 เพิ่มขึ้นทุกคน เพิ่มขึ้นอย่างสวยงาม
อืม อืม
แล้วเม็ดเลือดขาว TH1 เนี่ยนักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่า จะมีความสามารถไประงับ TH2 ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวที่กลายมาจาก TH1 แล้ว TH2 เนี่ยเม็ดเลือดขาวชนิดเนี้ยมันเป็นต้นตอของการเกิดโรคภูมิแพ้ และแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเรากินน้ำมังคุดในช่วงต้นๆ TH1 เพิ่มมันก็ไปกด TH2 นะครับ แล้วอาการของเราก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
พอเรามาเปลี่ยนเป็นแคปซูลผมเข้าใจว่าคงจะไม่กินไม่ใช่กิน1แคปซูล2แคปซูล
ค่ะ
รู้
ทานเท่าไหร่ฮะ
เช้าสองเที่ยงสองเย็นสอง
โอ้
เช้า2เที่ยง2เย็น2มันก็
เร่งเลยใช่ไหมฮะ
ครับมันก็เร่งเลยมันก็ไปเพิ่ม TH1 จริงนะฮะแล้วมันก็ไปกด TH2 จริง
อ่าฮะ
แต่มันก็ไปเพิ่ม TH17 ด้วยเพราะฉะนั้นอาการแพ้ภูมิตัวเองเดิมซึ่งมันมีอยู่มันก็จะรุนแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากจะใช้แคปซูลก็เช้า1เม็ด
เจ็ด อ่า
ก่อนนอน1เม็ดก็พอ
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
อืมก็แสดงว่ามีการเปลี่ยนสูตรใช้อยู่นานแค่ไหนจนเริ่มรู้สึกว่า
ค่ะ ดรันทานประมาณ3-4กระปุกก็มีความรู้สึกว่ายาภูมิแพ้เนี่ยคือไม่ค่อยได้ทานแล้วคือตอนนี้ไม่ทานเลยนะคะ
อืม อ่าฮะ
แต่ช่วง3-4กระปุกเนี่ยน้อยลงมากคือมันไม่มีอาการเราก็ไม่ทานแล้วอะไรเงี้ยค่ะพอตัวยาแก้แพ้เนี่ยเวลาเราทานคือพอมีอาการเวลาไปออกข้างนอกไปทำงานอะไรเงี้ยมันเป็นอุปสรรคมากๆเลย
ครับ
ก็หลังจากทานตัวนี้คือน้อยลงประมาณ4กระปุกก็รู้สึกดีนะคะแต่พอถ้าเกิดมีฝุ่นที่เยอะๆหรืออาการเปลี่ยนก็จะมีอาการบ้างก็จะมีไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะคะตอน4 กระปุกแรกแต่ตอนนี้คือก็
อืมอืม อืมฮึ
ปีครึ่งกับ2ปีแล้วคือยาแก้แพ้ไม่ได้ทานเลย
ครับ
ไม่ได้ทานเลยอาจจะมีจามแต่ก็ฮัดชิ่วครั้งเดียวก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มเป็นเพลงเดียวจบนะฮะไม่ต้องเม็ดเล่
ค่ะ
คืออันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะถ้าเราจะจามมั่งเวลาเจอฝุ่นเนี่ยอันนี้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปกติเพราะถ้าร่างกายเจอสิ่งแปลกปลอมร่างกายจะต่อต้านทันที
มัน อ่าฮะ
นะเพียงแต่ว่าอาการของเราเนี่ยมันจะไม่ยืดมันจะเป็นแป๊บเดียวนะฮะ
อืมอืมฮึอย่างนี้หายขาดไหมครับอาจารย์
ถ้าไม่ไปเจอกับสิ่งแปลกปลอมเข้า
อืม
ค่ะ
ถาโถมเข้าร่างกายนี่สมก็หายขาด
อืม
ค่ะ
จริงๆต้องไปสวิตเซอร์แลนด์
โอ้โหยิ่งจามใหญ่เลยคนนี้ชอบมลพิษนะฮะ
อากาศดี ก็ในช่วงแรกก็อาจจะจามแต่ในสุด
อืม
TH1 TH2 มันปรับกันได้นะ
ครับ
ค่ะ
มันยับยั้งซึ่งกันและกันได้แล้วในสุดมันจะมี TH1 มากกว่า TH2 ในร่างกายของเราแล้วเราก็จะอยู่อย่างสุขสบายในสวิตเซอร์แลนด์ไปไหม
ค่ะ
อย่างนี้ก็ต้อง maintain ทานไปเรื่อยๆแต่ในปริมาณยังไงดีครับอาจารย์
ครับครับก็คง ผมว่าแช่เช้าหนึ่ง ก่อนนอนหนึ่งแคปซูลแค่นั้นนะครับ
เช้าหนึ่งก่อนนอนหนึ่งนะครับ
ครับแล้วจริงๆแล้วจากประสบการณ์ของเรากับผู้บริโภคผลิตภัณฑ์ของเราผู้ที่มีอาการแพ้ภูมิตัวแพ้อากาศเนี่ย ผลิตภัณฑ์ของเรา เขาบอกว่า มันได้ผลรวดเร็วนะฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็เชื่อว่า ในประสิทธิภาพของมันน่ะ
อืม
มันชัดเจนมากๆเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่เคยมีใครพลาด ยกเว้นว่าคนที่ใจร้อนอย่าง
ครับ
ไม่ใช่สาวดารันคนเดียวนะคนอื่นๆที่อยากจะหายเพราะว่าทรมานมากเหลือเกิน
<laughs> เอาอย่างนี้ในกรณี
6 เม็ด8เม็ดโอ้โหคืนนั้นไม่ต้องนอนหลับเลยฮะ
เริ่มต้นสำหรับคนเป็นภูมิแพ้ควรจะเริ่มยังไงครับ
เช้า1แคปซูล
เช้าหนึ่งก่อนนอนหนึ่ง
ก่อนนอน1แคปซูล
นะครับต้องเพิ่มไปเรื่อยๆไหมฮะ
ครับ ไม่ครับไม่ครับผมเชื่อว่าสำหรับอาการแพ้อากาศนี่นะอย่างของคุณดารันอยู่
ไม่ต้องเพิ่มนะฮะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาก็เร็วช้าจะต่างกันเท่านั้นเอง
นะฮะ ผมเชื่อว่าภายใน 2-3 วัน
เห็นผลเลย
7 วันก็จะดีขึ้นชัดเจน
ครับเอาละครับขอบคุณคุณดารันครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณลินกับคุณดารันในช่วงนี้ครับ